คุณจะเชื่อไหม สามีของฉันเอาเงินเดือนทั้งหมดให้แม่เขา แล้วฉันหยุดทำงานบ้านเพราะความโกรธและความผิดหวัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น ทำให้ฉันตกใจจนแทบพูดไม่ออก คำถามเพียงประโยคเดียวจากเขา เปลี่ยนทุกอย่างในบ้านนี้ไปตลอดกาล คุณพร้อมที่จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไหม สิ่งที่ฉันเห็นมันไม่เหมือนสิ่งที่เคยคิดเลย สามีเอาเงินเดือนทั้งหมดให้แม่ฉันเลยหยุดทำงานบ้านพอกลับมาถามว่า ไม่ไปตลาดทำกับข้าวเหรอ เสียงพัดลมเก่าหมุนคลืดคราดอยู่เหนือศีรษะ อากาศในครัวอับชื้นเหมือนผนังหายใจออกมาเอง ฉันยืนอยู่หน้าซิง มือเปียกน้ำเย็นจนชา กลิ่นข้าวสารเก่าคลุ้งติดจมูก ปนกับกลิ่นสบู่ล้างจานที่เจือจาง ประตูหน้าบ้านเปิดดังเอียด เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นกระเบื้องทีละก้าว เขาวางกระเป๋าลง เสียงซิบเสียดสีกันยาวนานเกินไป แสงแดดยามบ่ายส่องลอดหน้าต่าง สะท้อนฝุ่นลอยเป็นเส้นบาง เขาถามด้วยน้ำเสียงธรรมดา ไม่ไปตลาดทำกับข้าวเหรอ คำถามนั้นเหมือนช้อนโลหะเคาะขอบแก้ว ใส่ เย็น บาดหู ฉันหันไปมอง เห็นเหงื่อเม็ดเล็กบนขมับเขา ในอกฉันแน่น เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบอยู่ ภาพเงินเดือนถูกยื่นให้แม่เขาลอยขึ้นมา ซองสีน้ำตาลบาง รอยยิ้มที่ไม่ได้หันมาหาฉัน ฉันวางฟองน้ำลง น้ำหยดจากปลายนิ้วลงพื้น ครัวเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน ติก ตอก ติก เขาขยับเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมราคาถูกผสมเหงื่ออุ่น ฉันสูดลมหายใจ รสขมขึ้นที่โคนลิ้น มือฉันสั่น แต่ไหล่ตั้งตรง ฉันยิ้มบาง เหมือนกระจกที่ร้าวแล้ว เขาขมวดคิ้ว มองไปรอบครัวที่ว่างเปล่า ตู้กับข้าวเปิดอ้า ชั้นในโล่งจนเห็นเงาสะท้อน เสียงพัดลมดังขึ้น เหมือนเร่งเรา ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าชนขอบพรม หัวใจเต้นแรง จังหวะผิดปกติ เขาเอื้อมมือมา นิ้วแตะข้อมือฉัน ความเย็นแล่นขึ้นตามแขน เหมือนน้ำแข็งแตกในเลือด ฉันดึงมือกลับ เสียงผิวเสียดสีกันแผ่วเบา สายตาเขาเปลี่ยน จากสงสัยเป็นไม่พอใจ ฉันเปิดปาก ลมหายใจร้อนพุ่งออกมา คำพูดติดอยู่ในลำคอ หนัก หนา นาฬิกาหยุดเสียงไปชั่วขณะ หรือฉันหูอื้อ เขาพูดอะไรบางอย่าง แต่ฉันได้ยินเพียงเสียงเลือดไหล พื้นครัวเย็นเฉียบ ฝ่าเท้าชา ฉันมองไปที่ประตูหลัง แสงนอกบ้านสว่างจ้าเกินไป เขาก้าวมาขวาง เงาของเขาทาบทับฉัน ฉันกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก มือเขากำแน่น เส้นเอ็นปูดขึ้น ฉันรู้สึกถึงแรงกดอากาศรอบตัว เหมือนห้องเล็กลงทุกวินาที เสียงพัดลมสะดุด แล้วเงียบ ในความเงียบนั้น ฉันได้ยินเสียงซองกระดาษในกระเป๋าเขา เสียงนั้น บาง แต่คม ฉันยกสายตาขึ้น พบแววตาที่ฉันไม่เคยเห็น ริมฝีปากเขาขยับ ใกล้จนได้กลิ่นลมหายใจ ฉันก้าวถอยอีกครั้ง หลังชนตู้เย็น ความเย็นจากโลหะซึมเข้ากระดูก ทำให้สติคมชัดขึ้น ฉันยืดหลัง มือกำชายเสื้อแน่น คำแรกกำลังจะหลุดออกมา ขณะที่เขาโน้มตัวเข้ามา ลมหายใจของเขาอุ่นร้อนปะทะแก้มฉันจนรู้สึกแสบ แสงจากหลอดไฟกระพริบ เหมือนหัวใจที่เต้นไม่สม่ำเสมอ ฉันได้ยินเสียงตู้เย็นครางเบา สั่นสะเทือนผ่านแผ่นหลัง เขาพูดชื่อฉัน เสียงต่ำ หนัก เหมือนกดทับ กลิ่นเหงื่อเข้มขึ้น ผสมกลิ่นเงินกระดาษเก่า ภาพแม่ของเขาปรากฏในหัว มือเหี่ยวย่นรับซองเงิน รอยยิ้มมั่นคง นิ้วเขาแตะไหล่ฉัน แรงกดชัดเจนขึ้น ผิวฉันเย็น แต่เลือดเดือด ฉันมองไปที่พื้น เห็นหยดน้ำจากซิงขยายเป็นแอ่ง เสียงหยดนั้นดังในหัว ดังเกินจริง เขาถามอีกครั้ง เสียงแข็งขึ้น ครัวที่คุ้นเคย กลายเป็นพื้นที่คับแคบ อากาศหนา หายใจยาก ฉันยกมือขึ้น ฝ่ามือสั่น แต่ไม่ถอย สายตาเราชนกัน เงียบงัน แววตาเขาเต็มไปด้วยคำถาม และคำตัดสิน ฉันรู้สึกถึงรสโลหะในปาก ฟันกัดกันแน่น เสียงรถข้างนอกแล่นผ่าน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาขยับใกล้อีกนิด ระยะห่างหายไป ฉันได้ยินเสียงหัวใจเขา หรือของฉันเอง มือเขาลื่นจากไหล่ ลงมาที่แขน ผิวฉันลุกเป็นผื่น ขนุกชั่น ฉันสูดลมหายใจลึก อกขยายจนตึง คำพูดที่เก็บไว้นาน ดันขึ้นมา ความเงียบก่อนพายุหนาหนัก หลอดไฟหยุดกระพริบ สว่างนิ่ง เขาชะงัก เหมือนรับรู้บางอย่าง ฉันขยับเท้า เสียงผ้าถูพื้น ความทรงจำคืนก่อน เสียงซองเงินวางบนโต๊ะ เสียงแม่เขาหัวเราะเบา เหมือนชนะ มือฉันกำแน่น เล็บจิกฝ่ามือ ความเจ็บทำให้ตื่น ทำให้ชัด เขาเอียงคอ มองฉันจากบนลงล่าง สายตานั้น เย็น ว่างเปล่า ฉันยืนตรง แม้เขาจะสูงกว่า พัดลมกลับมาหมุน เสียงดังครืดคราด ลมพัดผมฉันปลิว เข้าตา น้ำตาเอ่อ แต่ไม่ไหล เขาถอนหายใจแรง อกกระเพื่อม ฉันได้กลิ่นอาหารที่ไม่มี ความว่างเปล่าในครัว เขาขยับถอย เพียงครึ่งก้าว พื้นที่เล็กน้อยนั้นทำให้ฉันหายใจได้ แต่ความตึงยังค้าง เหมือนเชือกที่ดึงสุด เขามองตู้กับข้าวอีกครั้ง ความว่างสะท้อนกลับ เสียงลิ้นชักปิดดังปึง มือเขาสั่น ฉันเห็นเส้นเลือดที่ขมับ เต้นแรง พื้นเย็น แต่เหงื่อซึมฝ่าเท้า เขาเรียกชื่อแม่ เหมือนขอคำตอบ ฉันหลับตาชั่วครู่ กลิ่นครัวเก่า เสียงอดีต เมื่อเปิดตา เขายังอยู่ตรงหน้า ความเงียบยาว หนัก อึดอัด ฉันยกคางขึ้น สายตาไม่หลบ หัวใจเต้นแรง แต่มั่นคงขึ้น มือเขาคลาย นิ้วงอชา เสียงนาฬิกากลับมา ติ๊ก ตอก เวลายังคงเดิน แต่บางอย่างในบ้านนี้ ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงนาฬิกายังคงเดิน เหมือนตอกย้ำความจริง เขาเหลือบมองหน้าต่าง แสงเย็นเริ่มกลืนสีของครัว เงาของเรายาวขึ้นบนพื้น บิดเบี้ยว ฉันขยับนิ้วเท้า รับรู้ความเย็นชื้น เขาลูบหน้า ฝ่ามือสากผ่านแก้ม เสียงลมหายใจเขาหนัก ไม่สม่ำเสมอ ฉันได้ยินเสียงท้องตัวเองร้อง เบา น่าอาย เขาหยุดนิ่ง เหมือนเพิ่งนึกได้ สายตาเขาเปลี่ยนอีกครั้ง ลังเล สับสน กลิ่นฝุ่นจากพัดลมเก่า ลอยคลุ้ง ฉันรู้สึกถึงความเหนียวในอากาศ เหมือนเหงื่อที่ไม่แห้ง เขาเอ่ยคำถามใหม่ ช้าลง เสียงนั้น ไม่แข็ง แต่เย็น ฉันกำลังฟัง แต่ในหัวกลับว่าง ภาพโต๊ะอาหารเปล่า เก้าอี้สองตัว เสียงช้อนกระทบจาน ที่ไม่เกิดขึ้น เขาก้าวไปที่ตู้เย็น เปิด ปิด เสียงนั้นดังเกินไป ในครัวเล็ก เขาหันกลับมา คิ้วขมวด ฉันเห็นความไม่พอใจ ที่พยายามซ่อน มือฉันวางบนขอบโต๊ะ ไม้เก่าเย็นแข็ง เสี้ยนเล็กทิ่มผิว เจ็บ แต่ปลุกสติ เขาถามเรื่องเงิน คำสั้น ชัด คำถามนั้นเหมือนมีด เฉือนอากาศ ฉันยกสายตา สบตาเขา เสียงในหัวฉันดัง เร็วกว่าปาก หัวใจเต้นแรง จนคอรู้สึกสั่น ฉันเห็นภาพตัวเอง ยืนล้างจานทุกคืน น้ำเย็น มือชา เขาไม่ขยับ รอฟัง ความเงียบยาว กดดัน ฉันกลืนลมหายใจ ชา ลึก คำตอบเริ่มก่อตัว หนักแน่น เขาขยับคาง เหมือนเตรียมโต้ พัดลมหยุดอีกครั้ง ความร้อนแผ่ เหงื่อไหลตามแนวสันหลัง เย็นเฉียบ ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นของขา แต่ยังยืน เขาเอ่ยชื่อแม่อีกครั้ง น้ำเสียงเปลี่ยน ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึง ระหว่างสองแรง บ้านหลังนี้ไม่เคยเงียบเท่านี้ เสียงหม้อในตู้กระทบกันเบา เขาเดินวนหนึ่งรอบ ฝีเท้าหนัก พื้นสั่นเล็กน้อย ทุกก้าว ฉันตามมอง สายตาไม่ละ เขาหยุดตรงประตู มือจับลูกบิด นิ้วขาว เกร็ง เขาไม่เปิด เพียงยืน ฉันรู้สึกถึงความอึดอัด เหมือนก่อนพายุ กลิ่นฝนจากข้างนอก ลอยเข้ามา เสียงฟ้าร้องไกล ต่ำ ยาว เขาหันกลับมาอีกครั้ง ดวงตาเข้ม ฉันยืดหลัง ไหล่ตึง ความกลัวขยับ แต่ไม่ชนะ โต๊ะอาหารสั่น เมื่อเขาวางมือ เสียงไม้คราง เก่า ฉันรู้ว่าช่วงเวลานี้กำลังเปลี่ยนบางอย่าง อากาศในครัว หนัก หน่วง เขาอ้าปาก เหมือนจะพูด ฉันเห็นริมฝีปากสั่น เล็กน้อย เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีก ชัดเจน ทุกวินาที เหมือนถูกนับ ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ถอย ไม่หลบ ความเงียบยาว พร้อมแตกออก ทุกเมื่อ เขากลืนน้ำลาย เสียงดังเกินกว่าที่ควรเป็น สายตาเขาเจาะจ้อง เหมือนพยายามอ่านทุกความคิดในหัวฉัน ฉันยืนตรง มือกำโต๊ะแน่น เล็บจิกไม้จนเจ็บ ลมหายใจของเราสองคนปะทะกัน ร้อนและเย็นสลับกัน เหมือนไฟลุกเผาในน้ำแข็ง เขาก้าวใกล้ แต่ยังคงเว้นระยะ ราวกับระวังบางอย่าง ฉันรู้สึกถึงแรงดึง บางอย่างในอก เหมือนหัวใจกำลังสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝนจากข้างนอกเริ่มหนัก หยดกระทบหลังคาครัวดังตุบๆ ราวกับทุกเสียงถูกขยายเป็นสิบ ฉันหายใจช้า แต่ปอดเหมือนเต็มไปด้วยความตึงเครียด เขาเอ่ยคำพูดหนึ่ง เสียงเบา แต่กัดกร่อนใจฉัน คำพูดนั้นทำให้ร่างกายเย็นชาผ่านเส้นเลือด เหมือนมีเข็มจิ้มทีละเส้น ฉันก้มหน้า พยายามกลั้นน้ำตา แต่รู้ว่าไม่สำเร็จ เขายังเงียบอยู่ มองฉันเหมือนพยายามคาดเดา มือฉันเริ่มสั่น แต่ความโกรธค่อยๆพุ่งขึ้น ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ฉันตัดสินใจพูด คำแรกติดขัด แต่พลังในเสียงฉันเริ่มชัดขึ้น เขาหยุดหายใจ เหมือนประตูที่เปิดแล้วถูกดันให้ปิด ฉันเดินก้าวหนึ่ง เสียงส้นเท้ากระแทกพื้น ดังในความเงียบ เขายังยืนนิ่ง แต่ดวงตาเริ่มสั่นไหว ความไม่มั่นใจเริ่มปรากฏ ฉันยกมือขึ้น ชี้ไปที่ซองเงิน และโต๊ะอาหารเปล่า คำพูดไหลออกมา หนักแน่น ชัดเจน แต่ทุกคำทำให้หัวใจฉันเต้นแรง เขาถอยหลังหนึ่งก้าว มือกุมขมับ ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ เสียงพายุข้างนอกดังขึ้น ฟ้าผ่าครั้งใหญ่ สั่นสะเทือนหลังคาครัว กลิ่นฝนผสมกลิ่นเหงื่อ อบอวลทั่วห้อง ฉันยกคางขึ้น มองตรงตาเขา หัวใจเต้นเร็วแต่มั่นคง เขายังไม่พูด เพียงถอนหายใจแรง เหมือนพยายามหายใจลึก แต่ไม่สามารถ ฉันก้าวอีกก้าว พื้นเย็นชืด แต่ฉันยังยืนมั่น เสียงน้ำจากซิงหยดลงพื้น เหมือนกลองเตือน ทุกเสียงชัดเจน เขาเริ่มพูด คำแรกติดขัด เหมือนคำพูดไม่สามารถออกมาเต็มปาก ฉันฟัง หัวใจเต้นแรง ราวกับทุกคำของเขาคือมีด เขาพูดต่อ ความเงียบที่ตามมาหนักกว่าเดิม เหมือนแรงดึงบางอย่างในห้อง ฉันยืนตรง มือไม่สั่นเท่าเดิม แต่ยังแน่น เขาถอยไปที่ประตู หยุด มองฉันอีกครั้ง เหมือนกำลังตัดสินใจ สายตาเขาเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ความไม่พอใจ แต่เป็นความกลัวบางอย่าง ฉันเข้าใจทันที ความสัมพันธ์ที่เคยแน่น เริ่มมีช่องว่าง เสียงฝนดังหนักขึ้น ทุกหยดกระทบหลังคา เหมือนตัวเลขนับถอยหลัง ฉันยกมือขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อข่ม แต่เพื่อยืนยันตัวเอง เขายืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงด้วยสายตา หัวใจฉันเต้นแรง แต่แน่วแน่ ไม่ถอยอีก บ้านที่เคยอบอุ่น ตอนนี้เต็มไปด้วยความตึง แต่ฉันไม่กลัว ฉันพร้อมเผชิญหน้า เขาเอ่ยคำสุดท้าย น้ำเสียงสั่น ความเงียบหลังคำพูดนั้น หนักยิ่งกว่าฟ้าผ่า ฉันยิ้มบาง แต่ในรอยยิ้มนั้น เต็มไปด้วยความมั่นใจ และความกล้า ฝนยังตก พายุยังคำราม แต่ฉันยืนตรง ไม่ไหวหวั่น และพร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างในบ้านนี้ เขาเงียบไปชั่วขณะ ดวงตาเขาสั่นไหว เหมือนพยายามทำความเข้าใจ ฉันยืนตรง มือยังคงกำโต๊ะแน่น ลมหายใจคงที่ แม้หัวใจเต้นแรง เสียงฝนกระทบหลังคา กลายเป็นจังหวะเดียวกับเสียงเต้นของหัวใจฉัน เขายกมือขึ้น ช้าๆ แต่ไม่แตะฉัน เพียงกวาดสายตาไปรอบครัว ตู้กับข้าวโล่ง หม้อกระทะไม่มีฝา ทุกสิ่งที่เคยทำเหมือนหยุดนิ่ง ฉันก้าวเข้าไปใกล้ พื้นไม้เย็นใต้เท้า แต่ไม่สะดุ้ง ทุกก้าวมั่นคง เขาถอยหลังอีกก้าว จนหลังชนกรอบประตู ความสูงของเขาไม่ได้ทำให้ฉันกลัวอีกต่อไป สายตาของเราเผชิญกัน ยาว แน่น เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เคยพูด ฝนยังตก เสียงหยดน้ำเข้ามาทางหน้าต่าง ผสมกับเสียงลมหายใจ และความเงียบที่หนักหน่วง ฉันพูดออกมา เสียงชัดเจน แต่ไม่ดัง ทุกคำมีน้ำหนัก เขายืนนิ่ง ไม่ขยับ เหมือนคำพูดฉันทิ้งตะปูลงบนหัวใจ ฉันเดินไปที่ซองเงินบนโต๊ะ หยิบขึ้นมา วางบนมือเขา สายตาของเขาเบิกกว้าง มือสั่น แต่ไม่ขยับจะรับ ฉันบอกความจริงทั้งหมด เสียงไม่สั่น แต่เต็มไปด้วยพลัง เขาหลับตา ดึงมือเข้าอก เหมือนกลืนคำพูดฉันลงไป และทบทวนทุกอย่าง ฝนด้านนอกเริ่มซา เสียงน้ำหยดยังดัง แต่ช้าลง เขาเปิดตา สายตาไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่โกรธ แต่เป็นความรู้สึกใหม่ ฉันยืนตรง ไม่ละสายตา รู้ว่าบ้านนี้จะไม่เหมือนเดิมอีก เขาก้าวออกจากประตู แล้วหยุด หันกลับมามองฉัน ไม่มีคำพูด เพียงสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม และความสำนึก ฉันลมหายใจช้า แต่มั่นคง รู้สึกถึงอิสระ แม้บ้านยังเต็มไปด้วยความตึง เขาลงน้ำหนักตัว เหมือนยอมรับบางสิ่ง แต่ยังไม่เปิดเผย ฉันเดินไปที่ซิง ล้างมือ น้ำเย็นไหลผ่าน แต่ไม่ทำให้ฉันสั่นอีก เขายังคงเฝ้ามอง เหมือนพยายามเข้าใจฉัน และตัวเอง ความเงียบยาว แต่ครั้งนี้ไม่หนัก เหมือนรอคอยการเริ่มต้นใหม่ ฉันหันไปที่โต๊ะอาหาร เห็นหม้อกระทะ และซองเงิน ทุกสิ่งเหมือนหยุดเวลา แต่ฉันรู้ว่า หลังจากวันนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยน เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่ยังมีระยะ สายตาไม่หลบ ไม่ข่มขู่ ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเขา ร้อนชา เหมือนพยายามทำใจ ฉันยืดหลัง สายตาคมมั่น รู้สึกถึงพลังในตัวเอง เสียงฝนซา ความเย็นในอากาศยังคงอยู่ แต่ฉันไม่กลัว บ้านนี้เต็มไปด้วยความตึง แต่ฉันรู้ว่า ฉันพร้อมเผชิญทุกสิ่ง และไม่ถอยอีกต่อไป เขาเอ่ยคำหนึ่ง เบา แต่หนักแน่น ฉันยิ้มบาง รู้ทันทีว่า นี่เป็นจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงฝนหยุดสนิท แสงเย็นส่องเข้ามา กระทบพื้นไม้ สะท้อนภาพของเรา ในความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย เขายืนนิ่ง สายตาไม่ละจากฉัน เหมือนพยายามซึมซับทุกสิ่งที่ฉันพูดและทุกสิ่งที่ฉันเป็น ฉันก้าวเข้าใกล้ หัวใจเต้นแรง แต่ทุกก้าวมั่นคง ไม่หวั่นไหว ความเงียบเต็มห้อง ไม่ใช่ความอึดอัด แต่เป็นความตึงเครียดที่รอการระบาย เขาเอ่ยเสียงต่ำ แทบกระซิบ คำพูดนั้นหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความลังเล ฉันเงยหน้ามอง แววตาเขาเปลี่ยน ไม่ใช่โกรธ ไม่ใช่ไม่พอใจ แต่เป็นความเข้าใจบางอย่างที่เพิ่งเกิด สายฝนด้านนอกซาแล้ว แต่หยดน้ำยังคงตกลงบนหลังคา เป็นจังหวะเหมือนชีพจรของบ้านนี้ ฉันเดินไปที่ซองเงิน หยิบขึ้นมา หมุนเบาๆในมือ รู้สึกถึงน้ำหนักของความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไป แต่ยังไม่แตะต้อง เพียงยืนเฝ้ามอง ฉันพูดอีกครั้ง น้ำเสียงมั่นคง แต่มีความอ่อนโยนแฝงอยู่ เขาฟัง ทุกคำเป็นเหมือนการตอกย้ำ ความผิดพลาด และความจริงที่ซ่อนเร้น ฉันวางซองเงินลงตรงหน้าเขา นิ้วแตะเบาๆ เหมือนส่งสัญญาณ ไม่ใช่การเผชิญหน้า แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ เขาหยิบซองขึ้น มือสั่นเล็กน้อย สายตาลดความแข็งกร้าว แทนที่ด้วยความสงบและคิดหนัก เสียงน้ำหยดจากซิงยังคงดัง แต่ไม่ข่มความเงียบ กลับกลายเป็นดนตรีของการปรับความเข้าใจ ฉันก้าวถอยหนึ่งก้าว มองเขาตรง หัวใจเต้นแรง แต่มั่นคง เขาเปิดซอง ดึงเงินออก ชะงัก เหมือนรออะไรบางอย่าง ฉันรู้ทันที เขากำลังคิดถึงแม่ และความคาดหวังที่มีต่อฉัน ฉันก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง แต่ไม่แตะเขา เพียงยืนมั่น และให้ความรู้สึกของตัวเองชัดเจน เขาหายใจลึก สายตาลดความตึง และในที่สุด เขาก็วางเงินกลับลงในซอง วางไว้ตรงหน้า ฉันมอง รับรู้ถึงน้ำหนัก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การกดขี่ แต่เป็นการปล่อย สายฝนด้านนอกหยุดสนิท บ้านเงียบ แต่ความรู้สึกในครัว เต็มไปด้วยการเริ่มต้นใหม่ ฉันถอนหายใจ ความตึงคลายลง แต่หัวใจยังเต้นแรง รู้สึกถึงพลังที่เพิ่งค้นพบ เขาก้าวถอย หันหลังไปยังประตู เหมือนยอมรับบางสิ่ง และรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มแล้ว ฉันยืนตรง สายตายังไม่ละ บ้านนี้เต็มไปด้วยเงาอดีต แต่ฉันพร้อมจะสร้างอนาคตใหม่ เสียงแสงแดดเริ่มส่องเข้ามา สะท้อนพื้นไม้ ความเย็นและความอบอุ่นผสมกัน เหมือนสัญญาณ ว่าทุกอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่ เขาหันมามองฉันอีกครั้ง รอยยิ้มบางปรากฏ ไม่ใช่รอยยิ้มของชัยชนะ แต่รอยยิ้มของความเข้าใจ ฉันรู้ทันที วันนี้ บ้านนี้ และชีวิตของเรา จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกความเงียบ ทุกหยดน้ำ ทุกลมหายใจ เป็นบทเรียน และเป็นสัญญาณ ว่าฉันพร้อมเผชิญหน้า และไม่ถอยอีกต่อไป เขาเดินออกไป แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การทิ้ง แต่เป็นการให้โอกาส และฉันยืนอยู่ตรงนั้น รับรู้ถึงพลังของตัวเอง และความเป็นอิสระที่เพิ่งค้นพบ บ้านเงียบสนิท แต่หัวใจฉัน เต็มไปด้วยชีวิต และความมั่นคง ที่ไม่เคยมีมาก่อน ฉันยิ้ม อย่างแท้จริง และรู้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ที่ฉันเลือกเอง ฉันยืนมองรอบครัวที่เงียบสงัด แสงแดดอุ่นส่องผ่านหน้าต่าง สะท้อนบนพื้นไม้เก่า ทำให้ฝุ่นลอยเป็นประกายทอง ซองเงินยังอยู่บนโต๊ะ แต่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความกดดันอีกต่อไป กลับเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าทุกสิ่งต้องเริ่มจากความเข้าใจ เขายืนอยู่ปลายครัว สายตาไม่หลบ แต่เต็มไปด้วยความเคารพ เหมือนยอมรับว่าต้องปรับตัว และพร้อมที่จะเริ่มใหม่ ฉันเดินไปล้างมือ น้ำเย็นไหลผ่านฝ่ามือ ทำให้ร่างกายสดชื่น หัวใจเริ่มสงบ และลมหายใจเรียบง่าย เราสบตากัน ไม่มีคำพูดมากมาย เพียงความเข้าใจที่แท้จริง ไหลผ่านระหว่างเรา ครัวที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความตึง ตอนนี้กลับสงบ อากาศเบาสบาย เหมือนบ้านหายใจได้เอง ฉันยิ้มบาง รู้สึกถึงความเข้มแข็ง และอิสระในใจ รู้ว่าต่อจากนี้ ฉันจะไม่ยอมละทิ้งตัวเองอีก เขาเดินเข้ามาใกล้ ยกมือสัมผัสเบาๆ เป็นสัญญาณเงียบ ว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยความเคารพ และความเข้าใจ ฝนที่ซาไปแล้ว แดดส่องเต็มบ้าน บ้านเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยชีวิตใหม่ และความหวัง ฉันถอนหายใจ อย่างโล่งใจ รู้ว่าเรื่องราวของเรา จบลงด้วยความสงบ แต่เป็นการจบที่แข็งแรง พร้อมเปิดประตูสู่วันพรุ่งนี้ ที่ฉันและเขาเลือกเดินไปด้วยกัน ด้วยความเข้าใจและความเคารพ ไม่ใช่การกดขี่หรือความเกรงใจ บ้านนี้จะไม่เหมือนเดิม แต่เป็นบ้านของเรา ที่เต็มไปด้วยชีวิต และความมั่นคงของหัวใจทุกคน ฉันยิ้มอีกครั้ง ก้าวออกจากครัว พร้อมกับรู้สึกว่า ชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นอย่างแท้จริง